ชัดเจนนะ นางเอกสุดฮอตคนนี้ สวยรุ่เสน่ห์แรง แต่ยังไม่มีแฟน อีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่างเก้าขีดกลางสุภัสรา ธนชาติ เราจะเห็นผลงานมากมายของเธอ และไม่ว่าจะมีผลงานด้านไหนก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีเกินต้านเสมอ งานตั้งมาตลอดสำหรับเรื่องความรักเธอก็เพิ่งเลิกกับอดีตแฟนหนุ่มหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปี พร้อมยืนยันจังหวัดจันทบุรีด้วยดีหลังจากโสดก็ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ จนกระทั่งล่าสุดสาวเก้าได้เปิดใจผ่านรายการกอยนาที Dream Channel ที่ถามว่าสถานะตอนนี้ก็คือโสดสนิท สาวเก้าบอกว่าสุดๆเลย และคนเข้ามาจีบได้ เปิดมาก ถามถึงสเปคตอนนี้ เปลี่ยนไปไหม จริงๆก็คงเหมือนเดิม อยากได้คนที่เข้าใจเรา มีวุฒิภาวะทำงาน เราอยู่ด้วยก็สบายใจ หนูว่าทุกคนแหละ เพราะเวลาทำงานเรากลับบ้านมาเหนื่อยๆก็อยากได้ฮีลใจ